รัฐธรรมนูญ 2560 ทำไมต้องแก้ ผมเริ่มต้นแบบนี้ครับ เริ่มต้นด้วยคำถามของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปเรียนในหลักสูตรปรม 24 ซึ่งทางรัฐสภานะครับกรุณาส่งผมให้ไปเรียน ก่อนที่จะเริ่มต้นการอบรมครับอาจารย์ได้ถามว่า ถ้าเราจะศึกษารัฐธรรมนูญถ้าเราจะอ่านรัฐธรรมนูญควรที่จะไปเปิดดูหมวดไหนหรือมาตราไหนก่อนเป็นลำดับแรกคำตอบมีหลากหลายครับอาทิให้ไปดูในหมวดเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยอาทิให้ไปดูในหมวดของแนวนโยบายแห่งรัฐบางคนก็บอกให้ไปดูในหมวดของหน้าที่ของรัฐ แต่คำตอบของอาจารย์คือให้ไปดูในบทเฉพาะกาลครับ บทเฉพาะกาลในมาตราที่279คำสั่งของคสช.ถูกเสมอ นี่คือตลกร้ายครับเป็นตลกร้ายที่ไม่น่าเชื่อว่าจากวันนั้นจนวันนี้เราอยู่กับรัฐธรรมนูญ 2560 มาเป็นระยะเวลา 8 ปีแล้วครับ ทั้งๆที่เรารู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา 1 ครับร่างโดยกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลย 2 ครับร่างโดยคนที่ฝ่ายรัฐประหาร จิ้มเอามาเลือกเอามาร่างแล้วไม่พอใจเขาอยากอยู่ยาวก็ไปหาคนอื่นมาร่างใหม่ได้ถูกใจมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ และ 3 ครับร่างโดยที่มีเนื้อหามีกลไกสืบทอดอำนาจอย่างที่มีใครบางคนนะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรานี่คือ 8 ปีสำหรับรัฐธรรมนูญ 2560 ครับแต่ถ้ามองไปไกลกว่านั้นนับถอยหลังไปอีกตัวเลขที่เราจะได้คือ 11 ปีครับ นับจากรัฐประหารพฤษภาคม 2557 แต่ถ้ามองไปไกลกว่านั้นถอยหลังกลับไปอีกตัวเลขที่เราจะได้คือ 19 ปีหากนับจากรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เกือบ 2 ทศวรรษนะครับที่เราอยู่กับวังวนความขัดแย้งเรื่องรัฐธรรมนูญที่ไม่จบไม่สิ้น รัฐธรรมนูญซึ่งควรจะเป็นเจตจำนงของประชาชนเป็นเครื่องมือในการอยู่ร่วมกันของประชาชนในประเทศ กลับถูกใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำลายกันกลับถูกใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการให้เกิดประโยชน์ทางการเมืองกับคนกลุ่มใดพวกใดของตัวเอง รัฐธรรมนูญซึ่งควรจะเป็นเจตจำนงของประชาชนเป็นเครื่องมือในการอยู่ร่วมกันของคนในประเทศนี้กลับถูกใช้เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตนเองกลับเป็นสิ่งที่ใช้ทำลายกันและกันอย่างไม่รู้จบสิ้น มีคนจำนวนมากมายครับที่ติดคุกติดตาราง มีนักการเมืองมีพรรคการเมืองมากมายครับที่ถูกยุบมีนักการเมืองมากมายครับที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบางคน10ปีบางคน5ปีและบางคนตลอดชีวิต เกือบ2ทศวรรษครับประเทศอื่นๆเข้าไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วแต่สำหรับประเทศไทยของเรายังวนเวียนอยู่ในวังวนของปัญหารัฐธรรมนูญไม่จบไม่สิ้นและนี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 ทุกท่านครับในการอยู่ร่วมกันของคนตั้งแต่2คนขึ้นไปจะมีสิ่งที่เรียกว่า power of relation ต่างคนก็จะต่างใช้อำนาจซึ่งกันและกันดังนั้นจึงต้องมีข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันครับและข้อตกลงนั้นข้อตกลงสำหรับคนหมู่มากนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญครับ สถานะของรัฐธรรมนูญจึงดำรงอยู่ใน4สถานะต่อไปนี้ครับ 1. ดำรงอยู่ในสถานะของกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ 2. ครับอยู่ในฐานะที่กำหนดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน 3 ครับอยู่ในฐานะที่จัดตั้งสถาบันทางการเมืองที่สำคัญสำคัญต่างๆและ 4 ครับอยู่ในฐานะที่ควบคุมการใช้อำนาจของรัฐรวมถึงองค์กรต่างๆในรัฐ ดังนั้นครับถามว่า ถ้าต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ใครควรจะมีอำนาจในการร่าง ถ้าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยประชาชนใช่หรือไม่ควรที่จะเป็นผู้มีส่วนในการร่างรัฐธรรมนูญนี่คือข้อเสนอของเราในการให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่จะมาเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นข้อตกลงร่วมกันของพวกเราทุกคนครับ ทุกท่านครับนับตั้งแต่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ประเทศไทยเรานะครับมีรัฐธรรมนูญ 3 ฉบับครับที่ร่างโดยผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้วก็มีเป้าหมายที่เป็นประชาธิปไตยมีเป้าหมายมีเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตยครับ ฉบับที่ 1 ครับปี 2489 ร่างขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเรือนปรีดีพนมยงค์ ร่างขึ้นหลังเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 จบสิ้นครับ ฉบับที่ 2 ครับ รัฐธรรมนูญฉบับปี 2517 ร่างขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเรือนท่านสัญญาธรรมศักดิ์ ร่างขึ้นหลังเหตุการณ์ที่ขบวนการภาคประชาชนได้รับชัยชนะในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 และฉบับที่ 3 ครับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ร่างขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเรือนท่านบรรหารศิลปอาชา ร่างขึ้นหลังเหตุการณ์ที่ประชาชนได้รับชัยชนะในเหตุการณ์พฤษภาคมปี 2535 ดังนั้นครับนี่จึงเป็นโอกาสดีที่คุณแพทองธารชินวัตรจะได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้นำในการนำร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มีเนื้อหาและเป็นมีเป้าหมายที่เป็นประชาธิปไตยครับเป็นโอกาสดีของคุณแพทองธารอย่างยิ่งพวกเราครับพรรคฝ่ายค้านจะไม่ติดใจอะไรเลยถ้าได้เห็นว่า พรรคร่วมรัฐบาลร่วมไม้ร่วมมือรักกันดีและก็ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาให้เป็นข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันของประชาชนครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นมากกว่าเกมการเมืองของพรรคการเมืองต่างๆด้วยเหตุนี้ครับผมจึงลองเทียบนะครับชื่อนายกรัฐมนตรีทั้ง3ท่านที่ร่างรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหา เป็นประชาธิปไตยเป้าหมายประชาธิปไตยประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างทั้ง3ท่านคือท่านปรีดีคือท่านสัญญาและก็คือท่านบรรหารครับ ปรีดี แพทองธารจะทำให้ประชาชนปรีดีปรีดา และมอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ประชาชนได้หรือไม่ สัญญาแพทองธารจะทำตามสัญญาที่ได้มอบไว้ให้กับประชาชนมอบไว้ให้กับรัฐสภาอันทรงเกียรติได้หรือไม่ และบรรหารครับ แพทองธารจะบรรหารประเทศหรือบริหารประเทศไปสู่ การมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หรือไม่ อย่าให้ประชาชนไม่ปรีดี อย่าให้กลายเป็นคนผิดสัญญาและอย่าให้กลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าบริหารประเทศไม่เป็นครับ